อย่างแม่อยู่ในห้องนี้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าจะอยู่คือเช้าเช้าหนึ่งรอบแล้ว
ค่ะ
เช้าประมาณเก้าโมงกว่าก็คือ
หลังจากเปลี่ยนน้ำพระทุกอย่างถวายของเสร็จหมด
ไหว้ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ตักบาตรเรียบร้อยก็ข้างล่างก่อนต้องไหว้ไหว้ก่อนไหว้พระภูมิก่อนไหว้พระภูมิครบหมดแล้วก็ถึงจะขึ้นมาข้างบนแล้วก็สวดมนต์แล้วก็ถึงกลางคืนนะคะเวลาสามทุ่มก็จะนอนก่อนแล้วก็เที่ยงคืนตื่นมาใหม่เพื่อจะมาสวดมนต์
อ่า ศาลข้างล่าง ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะแม่ตื่นมาเที่ยง
อีกรอบหนึ่ง
ถึงกี่โมงแม่สวดถึงกี่
คืนอีกรอบหนึ่งนะ
ถ้าไม่สวดจริงๆก็ประมาณอยู่ที่ประมาณสี่สิบนาทีเพราะนั่งสมาธิอะไรด้วยก็ประมาณ
โมง
ค่ะ
เกือบตีหนึ่งอะค่ะแล้วก็เข้านอน
แม่คือสุดยอดจริง
แล้วก็เช้าก็ตีห้าก็ตื่น
ซึ่งที่เรารู้สึกได้คือคุณแม่เนี่ยทำทุกวันไม่ใช่ทำเฉพาะแค่วันพระใช่ไหมครับ
ใช่ทุกทุกวัน
ทุกวัน
นี่
ค่ะทุกวัน
โอ้โหสุดมาก
ๆเหมือนที่แม่บอก
อยากจะรู้ว่าแม่ทำมานานแค่ไหนก็ลูกเขาอยู่ในวงการบันเทิงนานแค่ไหนแล้วล่ะยิ่งลูกมาเป็นดารายิ่งทำ
ทำทุกวัน ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าทุกคนใช่เพราะว่ามีคนรักทุกคนรักชื่นชอบเงี้ยเราก็ต้องทำบุญ
ยิ่งหนักกว่าเดิมนะแม่เนาะ
แต่เราจะเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาวางเนี้ย
ฮะ
แม่จะบอกว่าทุกครั้งที่จะวางองค์ท่านแต่ละองค์ เหมือนจะมีอะไรมาเข้าตัวแม่
ใช่ใช่
แล้วบอกเอาระวางตรงนี้สิ
ใช่ใช่
เอาระวางตรงนี้เหตุการณ์องค์ไหนที่เกิดขึ้นบ้างแม่
เล่าให้ฟังหน่อย
เอาจะจะทุกอย่างมันจะขึ้นธูปหมดแล้วว่าตอนนั้นคือเราก็จะเอาแค่พระแม่พระแม่อุมากับองค์พ่อศิวะขึ้น
อืม
ค่ะ
เฉยๆพระพักตร์ท่านพระแม่สมีกับพระแม่สุรัตน์ท่านจะหน้าบึ้งคือเรารู้เลย
ผมไม่เอาเลยตรงนี้
อืม
ไม่เอาไม่ให้อยู่เลยบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวหนูทำโต๊ะให้ใหม่ก่อน
ค่ะ
ก็เลยต้องเชิญท่านขึ้นหมดท่านไม่ยอม
อ๋อคือไม่ยอมอยู่ต่ำกว่าท่าน
ไม่ไม่ไม่ ก็มีอยู่อีกองค์หนึ่งก็คือองค์ที่มีมงกุฎที่แต่งชุดสีชมพู
ค่ะ ที่ใส่ผมนะแม่นะ
ทุกทีท่านประทับอยู่ตรงนี้แท่นที่สอง
อืม อืม
ครับ
ลูกน้องแม่บ้านทำท่านหล่น
ไว้
ทำหล่นแล้วองค์เนี้ยสมัยธรวดีด้วย
โอ
ไว้
้
เป็นเป็นสนิมเขียวๆพระพักตร์ท่านแบบหน้าบึ้งมากเลยแล้วเรารู้เลยอะว่าต้องมีอะไร
อ่า
อืม
พอถามลูกน้องไม่ยอมบอกแล้วไม่หักด้วยอะไม่หักไม่เป็นอะไรเลยนะ
อ่า ลูกน้องไม่ยอมบอกเราตอนแรก
ไม่บอกว่าหล่นเราบอกว่าแต่เรารู้สึกว่าต้องมีอะไรเพราะว่าหน้าท่านฟ้องไง
อืม หน้าบึ้งเลย
ก็เลยไปลงไปถามลูกน้องว่าตกลงอะทำอะไรท่านหนูทำท่านหล่น
นะแม่รู้ได้ยังไงอะ
อุ้ย
รู้เพราะว่ารู้เพราะว่าจะเนี่ยตรงเนี้ยเราเข้าห้องเราจะรู้แล้วองค์ไหนเป็นยังไงเพราะเราจะคุยกับท่านทุกวันเนี่ยคุยกับท่านก็เลยบอกบอกว่าไปที่ถามเพราะว่าให้เขาไม่ต้องจุดธูปบอกท่านขอขมาท่านว่าไม่ตั้งใจอะไรเงี้ย
เนาะ ค่ะ อ่า
ครับ
แต่หน้าท่านแบบไม่ใช่เลยอะแบบบึ้งหน้าบึ้ง
บึ้งเลย
นางมูจริงๆเนาะ
<laughs> รู้
แต่หน้าที่ของแม่คืออยู่ในห้องพระสวดมูเตลูให้ลูกไปให้ดีที่สุด
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เราก็จะไหว้ให้ทุกวันจะอะไรเช้าขึ้นก็จะส่งสติ๊กเกอร์ให้ลูกวันวันวันนี้วันจันทร์ก็คือให้ลูก คือให้พรลูกทุกวัน
จากเด็กหนุ่มที่อยู่ในวงการมานานกว่า สิบเอ็ด ปี ต้องตระเวนแคสติ้งงานนับร้อยงาน กว่าจะได้สักหนึ่งเรื่อง ชีวิตพลิกผันโด่งดัง ปังปริ้งมีงานมากสุด เก้า ชิ้นต่อวัน มีดีกรีเป็นถึงว่าที่ด็อกเตอร์ พร้อมเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง ความสำเร็จทั้งหมดนี้นอกจากจะเกิดขึ้นได้ เพราะความสามารถของมิวเองแล้ว ยังมีคุณแม่กุ้ง เบื้องหลังความสำเร็จที่อาศัยความมูเตลูเข้ามาช่วย